ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
นี่แหละ คือท่าเขาท่าหนึ่ง
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
ทำให้มึนงงเหรอ
เอ้า
พลังวิญญาณกับพลังจิตอ่อนลงเรื่อยๆ
เอ้า
มันเป็นเขตแดนอะไรกันแน่
เอ้า
ทำไมวงแหวนค้อนห้าวเทียนหายไปกลับไปตอนข้าอายุ12เหรอเนี่ย
เอ้า
เอ้า
เป็นทักษะบิดเบือนเวลาของเทพพยัคฆ์มารโอทการ
โอ้โห
ถอยหลัง 5 4 3 2 1 เริ่มได้
โหดเกิน
โอ้โห นี่บิดเบือนเวลาอีกเหรอ
เฮ้ย
ถ้าได้กระดูกไปนี่เป็นกระดูกบิดเบือนเวลาปะเนี่ย <laughs> ทำให้คนแบบกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่ทักษะยังไม่เก่งอะไรเงี้ย
อืม
โอ้ย
จะปรับตัวกับร่างกายตอนอายุ12ไม่ได้เคลื่อนไหวดังเงาพราย
สองเอง
เฮ้ย เหมือนพลังของมันจะไม่ได้รับผลกระทบ แย่แล้วด้วยทักษะทั่วไปข้าจะสู้มันไม่ได้เนตรปีศาจสีม่วง เฮ้ย
ดีนะเนี่ยปีศาจสีม่วงมาตั้งแต่อายุ 12
โชคดี ที่มีอาวุธลับ
อืม
ถ้ามีตอนโตนี่มันใช้ไม่ได้เลยนะ
ระเบิดลูกปลายปิดวิญญาณ
อืม เออ
เออมีอาวุธลับเยอะอยู่จัดไปพี่ถัง เอ้ยอะไรอ่ะ
เมื่อมันใส่พลังแสงทมิฬเข้าไปในวงล้อเวลาก็จะย้อนกลับข้าจะเด็กลง จะให้มันทำสำเร็จไม่ได้ทำไงดีต้องทำลายพลังแสงทมิฬของมันให้ได้
อ๋อมันจะเด็กลงได้อีกเหรอ
ใช่
แสงเทพสีม่วง
อ่าได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย
ก็คือ เป็นแค่ร่างเด็กลงแต่ความสามารถก็ยังเท่าเดิม
ไม่ได้เท่าตอนนั้นเหรอตอนที่เด็กลงอ่ะเอ้า
อืม
ทำไมมันเด็กลงอ่ะ
อ้าว
โดนตัวเองเหรอ
โอ้ วงแหวนก็ไม่มีด้วยเออ ย้อนกลับไปจริงๆทั้งหมด
วงแหวนวงที่ 3ของย่าเงินครามหายไปแล้ว
โอ้โอ้ยเด็กแล้ว
หยุดมันไม่ได้เลยย้อนไปตอน6 ขวบแล้ว
กรรม
อ้าว
6 ขวบแล้วอ่ะ ย้อนไปทารกนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะด้วยอูแวร์อย่างเดียวนะ
<chuckles> อืม
มันก็เด็กลงใช่ปะ
เจ้าก็เด็กลงดูท่าแสงสีดำที่ปกคลุมทั่วกายเจ้าจะป้องกันไม่ให้เจ้าได้รับผลจากทักษะการย้อนเวลา
เออ
เสียดายถูกแสงแทบสีม่วงของข้าทำลายไปแล้ว
อิ เออตอนแรกเรามีแสงอะไรป้องกันไว้ไงก็เลยไม่เด็ก
อ๋อ อืม
เอาแล้วเด็กเจอเด็ก
<chuckles> เออ
ไม่รู้ว่าตอนน้องเด็กน้องเก่งไหมเนี่ยน้องน้องสัตว์วิญญาณเนี่ย
น่าจะ
อาจจะยังไม่เก่งว่าตอนนั้น เอ้ยเฮ้ยมีของเออ
อืม
หัดยก
เจเด
โอ้น้องเก่งตั้งแต่6 ขวบ
ขนาดตอนมันเป็นเด็กยังรับมือยาก
เออ อะไรอ่ะ
อะไร คิดเหรอ เอ้ยอะไรอ่ะ
วัฏจักรปีกข้างเข้า
อู้ โอ้โหถังซานก็เก่งมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะอะไรอ่ะ
เออ
เหมือนตอนน้องชุบชีวิตเลย
ต้องบอกเลยว่าในสัตว์วิญญาณที่ข้าเคยพบเจ้าฉลาดมากไม่ใช่แค่พลังที่แข็งแกร่งกระทั่งแผนการต่อสู้ก็แม่นยำมากแต่เจ้าคิดไม่ถึงว่าตอนที่เจ้าใช้ทักษะย้อนเวลาแสงทมิฬที่ปกป้องจะถูกทำลายและคงคิดไม่ถึงว่ามนุษย์เด็กจะเอาชนะเจ้าวัยเด็กได้ด้วยตอนที่ข้า6
นี่
ขวบข้าเป็นศิษย์สำนักถังแล้ว
เน่ สุดยอดว่ะ
เออ เจเด
โคตรเท่ว่ะตอนอายุ6 ขวบ <laughs> เก่งแล้วไง
<chuckles> เกิน
<laughs>
อันนี้คือเทพ เทพพยัคฆ์มารอนการเลยนะ
เอาก็ชนะตอนเป็นเบบีไงตอนเทพเป็นยังไม่โตอ่ะ
อืม
เกือบไป ชนะได้สักที
ไม่ได้แกล้งนะ
ซึมซับมีกระดูกปะกระดูกตัวสักหน่อย
เอออยากรู้ว่ามีกระดูกปะ
หลังหรืออะไร มอบให้สักหน่อย
อะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
ตอนซึมซับไงมันจะมีเหมือนกับไอแค้นอย่างเงี้ย ต้องเอาชนะตอนซึมซับให้ได้อ่ะ
อืม
ถูกดูดกลืนกลับแล้ว
มันไม่ยอมให้เอาอ่ะ
อ้าว อะไรเหรอ
เอ้ย ถังซานเห็นไหมอ่ะว่ามี เอา
อ้าวกลายเป็นเด็ก ตัวน้อยอ้าว
กิน
อะไรอ่ะ อ้าวแล้วหนีไปเหรอ อ้าว
เอ้า แล้วถังซานล่ะไม่ได้อะไรหรอก็ได้แค่วงแหวน
อ้าวแล้วไปเกิดใหม่อย่างงี้บ่คืออะไรเสือก็เสือตัวนั้นนี่มันเป็นเหมือนย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กเหรอ
หลับตา อ๋อเสือตัวเมื่อกี้
อืมเป็นอมตะเหรอหรืออะไรวะหรือคนละตัววะเธอ
แล้ว ไม่ <laughs> แล้วอันที่กลมๆคืออะไร
อะไรกลับไปเป็นไข่เหรอ
เสือเป็นไข่
<laughs> เสือเอาลูกเป็นไข่
<laughs>
เหรอวะ คืออะไรอ่ะ น่าจะได้วงแหวนอยู่แหละแต่ตัวนั้นคืออะไร วู
สีอะไรอ่ะ
้ ต้องสีแดงอยู่แล้วปะ
พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นเกินครึ่งของระดับ 94
เออ
เฮ้ยมันไม่ใช่สีแดงมันไม่ถึงแสน6 ถึง 8 หมื่นนะ
พลังกายและพลังจิตก็เพิ่มขึ้นทั้งคู่เหมือนค้อนเห่าเทียนก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันเสียดายไม่มีกระดูกวิญญาณปรากฏ
ไม่รู้อะ
นี
ปีศาจแมงมุ่มหน้าคนมาหาเองถึงที่ เฮ้ย
วงแหวนต่อไปเหรอ
อืม
เอาก็ได้แล้วนี่
ดีเลยจะได้ลองทักษะใหม่
นี่ไง
เออ
อ้าวเป็นสัตว์เลี้ยงติดตัวเหรอ
เอ้า
อะไรเนี่ยทางซ่านไม่บอกเราเลย
ค้อนห้าวเทียนทักษะที่สี่ พยัคฆ์มารอัศนีพิโรธ
โอ้โห
เฮ้ย เนาะ
โอ้โห แตก้
โอ ลองของอ่ะมาให้ลองของ
แมงมุมหน้าคนกี่หมื่นปีเนี่ย อืมดูดพลัง พัฒนาไปอีก
กระดูกวิญญาณขาแมงมุมตื่นเต้นมากปีศาจแมงมุมหน้าคนกลายพันธุ์ตัวนี้บำเพ็ญตบะ50,000 ปีแล้วใช้เป็นวงแหวนวงที่5ของค้อนห้าวเทียนได้
อืม
อ้าวมาติดต่อกัน
ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มี
อะไรอ่ะ
พัฒนาไปอีก เดี๋ยวว่าผสานเป็นอันเดียวกับร่างกายเลยอะ
ใช่นั่นไง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยถังซานไม่ถึง10 นาที
ได้สองวงแหวน
เออพัฒนาไปอีกอะ
กลายร่างอีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อู้อย่างสวย
เชดอย่างเท่
กระดูกอย่างสวย
อู้
ขาอย่างสวย
คืออะไรวะน่ะ
นี่ใช้ทักษะดูดกลืนของกระดูกวิญญาณขาแมงมุมอยู่เหรอเหลือเชื่อชะมัด หลังของข้าเข้าสู่ขอบเขตเทพก่อส่วนอื่นงั้นเหรอ
อ๋อหลังเข้าสู่
เฮ้ย
เทพ โหดเกิน
อู้อย่างเท
อู
่
้
เฮ้ยนั่นไงข้างหลังเหมือนพ่อเลยอะ ตรงนั้นอยู่ข้างหลังเหมือนพ่อเลย
อืม
อย่างเท่พี่ก็เท่เกิน
โหดจัด แล้วไอ้แมวน้อย อยู่ด้วย เพิ่มอีกแล้วโอ้โหแป๊บเดียวสอง เดี๋ยวก็มาอีก
ไหนมีอะไรมาอีกไหม
ก่อนออกเดินทางมาป่าซิงโตเสี่ยวอู่กำชับหนักแน่น ต้องไปดูทะเลสาบที่ใสบริสุทธิ์นั่นให้ได้ ข้าอยากไปเซ่นไหว้ต้าหมิงกับเอ้อหมิงด้วย
เจออีก
ที่อยู่กับพวกเขาไม่ไกลจากที่นี่
เออ
ในใจของเสี่ยวอู่
เจอ
ไม่อยากจะเชื่อว่าต้าหมิงเอ้อหมิงตายไปแล้ว